สวัสดีครับ พวกเรามาจากเทคนิคนครสวรรค์มาออกกำลังกายสถานที่หนองสมบูรณ์ครับ ผมนายกิติพลยิ้มละไม มาจากแผนกวิชาช่างยนต์สย1/3เลขที่2ครับ
ผมนายจิรวัฒน์เสนา มาจากแผนกวิชาช่างยนต์สย1/3เลขที่3ครับ
ผมนายวิษณุสุขปลื้ม มาจากแผนกช่างยนต์สย1/3เลขที่13ครับ
ผมนาย chaiwat Pankiri มาจากแผนกช่างยนต์สย1/3ครับ
ผมนายวีรพัฒน์ ปีเดชมาจากแผนกช่างยนต์สย1/3เลขที่14ครับ
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายไอโซเมตริกเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อ
การออกกำลังกายแบบไอโซเมตริก เป็นการออกกำลังกายแบบเกร็งกล้ามเนื้ออยู่กับที่โดยไม่มีการเคลื่อนไหวส่วนใดๆของร่างกายโดยเกร็งกล้ามเนื้อมัดที่ต้องการฝึกท่าโดยการเกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้และผ่อนแล้วเกร็งใหม่สลับกันไป
ท่าที่1การยืดกล้ามเนื้อด้านหลังและหัวไหล่ด้านข้าง
ท่าที่2การยืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้า
ท่าที่3ท่าการยืดกล้ามเนื้อหน้าขา
ท่าออกกำลังกายแบบไอโซเมตริกท่าที่1คือท่าแพลงก์ ท่าที่สองคือท่าสควอต ท่าที่สามคือท่าลัน ท่าสุดท้าย
เราจะมาคูลดาวน์กล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายเสร็จกันครับ เปลี่ยนข้างนะครับ ท่าที่สอง เปลี่ยนข้างครับ โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆที่รักในการออกกำลังกายและเป็นสุขภาพมาออกกำลังกายที่หนองสมบูรณ์จังหวัดนครสวรรค์กันนะครับ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ